สวัสดีวัยรุ่นกันพาทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิวสี Acrylic Marker จากค่าย DOLOHA นะครับผมก็จะเป็นสี Acrylic แบบธรรมดา สี่สิบแปด สี แล้วก็สี Metallic นะครับ ยี่สิบสี่ สีนะเป็นแพ็คคุ้มๆนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Toy Next Door Shop ด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจสี Acrylic Marker เจ๋งๆ ตัวดังตัวฮิตแบบนี้นะครับ ทักไปที่เพจ Toy Next Door Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูกล่องนี้กันก่อนเลยนะครับผมจะเป็น Acrylic Marker นะครับ เป็นเนื้อสีแบบสีพื้นธรรมดานะครับผมมีทั้งหมด สี่สิบแปด สีเลยนะครับ เปิดออกมานะฮะจะเป็นการเปิดแบบด้านข้างกล่องแบบนี้นะครับ ก็นี่นะฮะสีเรียงรายมาแบบนี้เลยนะครับ มีหลายเฉดสีเลยนะ โทนร้อนโทนเย็นมีหมดเลยนะครับ โทนอ่อนโทนเข้มก็มีหมดเลยนะครับ มีสีให้เลือกใช้เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับผม ในส่วนของปากกาด้ามสีนะครับผมก็จะเป็นแท่งสีขาวอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีการบอกนะครับผมว่าสีเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็เบอร์สีด้วยนะครับ ก็ตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะเขย่านะฮะ จะมีเหมือนลูกกลิ้งอยู่ข้างในนะครับ เขย่าเพื่อให้สีเนี่ยมันเข้ากันนะครับผม พอเขย่าเสร็จแล้วเปิดฝาออกมานะครับ ก็จะเป็นปลายแหลมเป็นปลายพู่กันแหลมแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยระบายสีลงไปพื้นผิวบนชิ้นงานเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ปลายเนี่ยแหลมด้วยนะครับ เวลาเราจะ ระบายชิ้นส่วนเล็กๆ หรืออะไรเงี้ย มันก็ทำให้มันซอกซอนเข้าไปในชิ้นส่วนตรงนั้นได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ส่วนวิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนิดนึงนะครับผม ซึ่งตรงวิธีการใช้ตรงนี้ก็ทางเพจ Toy Next Door Shop นะครับ ก็มีการโพสต์ไว้นะครับผม เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของกล่องนี้นะครับ จะเป็น Metallic Marker นะครับผมจะเป็นสีที่เป็นสี Metallic สีเงาๆแวบๆอะไรประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เฉดสีเลยนะครับผมก็เปิดกล่องด้านข้างเหมือนกันนะครับ กล่องเนี่ยจะบางกว่าตัว Acrylic Marker เมื่อกี้นะครับ ส่วนตัวโทนสีเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นโทนเย็นโทนร้อนมีหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาดูเนื้อสีอีกทีเนาะว่าระบายลงไปแล้วมันจะเงาแล้วก็เป็น metallic แค่ไหนนะครับ ก็ตัวปากกาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว Acrylic Marker เมื่อกี้เลยนะครับ แต่จะระบุไว้ว่าเป็น metallic นะครับผม แล้วก็สีตรงนี้นะฮะ จะมีความแบบว่าเงาๆนิดนึงนะครับ ให้รู้ว่าเป็น metallic marker นั่นเองนะครับ วิธีการใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ เขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็เปิดฝานะครับผมใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูเฉดสีกันอีกทีนะฮะ เวลาทาไปเนี่ยมันจะเงางามแค่ไหนนะครับผม ในส่วนของหนูทดลองนะครับผมที่ผมจะนำมาระบายสีโดยการใช้เจ้าปากกา marker ของ DOLOHA ทั้งสองแบบนะครับทั้ง Acrylic แล้วก็ตัว metallic นะครับผมจะเป็นสองตัวนี้นะครับเป็นหุ่น เอส ดี World Hero นั่นเองนะครับฝั่งนี้นะฮะจะเป็นตัวโจโฉวิงกันดั้มนะครับผมตัวนี้ผมจะใช้สีที่เป็น Acrylic ธรรมดานะครับในการแต้มระบายสีเข้าไปแล้วกันนะครับยกเว้นตรงสีทองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นคีโอพัตตาคิวเบเล่นะครับผมตัวนี้นะฮะจะใช้เป็นสี metallic ในการระบายแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าหลังจากระบายเสร็จแล้วนะครับจะทำให้ตัวหุ่นเนี่ยสวยงามมากขึ้นแค่ไหนนะครับผมซึ่งผมจะพยายามระบายให้มันเหมือนกับด้านข้างกล่องตรงนี้นะครับ โอเคครับผมก็ได้ทำการใช้เจ้าสี Acrylic marker นะฮะทั้งสองสูตรเลยนะฮะจะเป็นสี Acrylic ธรรมดานะครับแล้วก็เป็นตัว metallic marker นะฮะได้ทำการระบายไปที่ชิ้นงานก็คือตัว เอส ดี ดับเบิลยู World ทั้งสองตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าตัว Wing Jocho ตัวนี้นะฮะผมใช้เป็นสี marker Acrylic ธรรมดานะครับจะมีแค่สีทองที่เป็น metallic นะครับผมในส่วนของเจ้า คีโอพัตตาคิวเบเล่ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นสี metallic สีม่วงแล้วก็สีทองนะครับทีนี้ ผมจะมาบอกความรู้สึกในการระบายสีโดยใช้เจ้าสี Acrylic marker ของจากค่าย DOLOHA ตัวนี้กันนะครับผมก็ตัวนี้นะฮะบอกได้เลยว่าใช้งานง่ายมากเลยนะฮะคือไม่ได้มีอะไรยากเลยนะ จับมาแค่เขย่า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 ใช่ไหมฮะแล้วก็เปิดฝานะฮะผมตัว ฝาเองนะฮะก็จะเป็นแบบปลายพู่กันแหลมๆแบบนี้นะฮะมันก็แบบทาง่ายนะครับก็ตัวนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะแล้วก็ไม่ต้องแบบมาล้างแปรงล้างอะไรด้วยนะครับสามารถเปิดออกมาแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับสะดวกสบายนะครับผม ในส่วนของขั้นตอนการระบายสีนะฮะอันนี้ผมเอาแผ่น Acrylic นะฮะมานะครับเป็นตัวอย่างเนาะ ก็หลังจากเขย่าเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะระบายสีลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับผมโดยการที่ระบายไปทางเดียวกันก่อนนะครับอย่างนี้นะฮะ สีเนี่ยค่อนข้างเต็มเลยนะฮะแล้วก็สีสันเนี่ย สดใสเลยนะฮะเข้มเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นสีม่วงเมทัลลิกนะครับ ก็อาจจะต้องทาสัก สองสาม ชั้นนะครับผมรอให้สีมันแห้งแล้วก็ทาทับอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อความเรียบเนียนของชิ้นงานนะครับแต่บางสีเนี่ยก็สามารถทาได้แบบว่าชั้นเดียวเนี่ยก็เรียบเนียนแล้วนะครับผมก็ มี ข้อแตกต่างนิดนึงนะฮะสำหรับ สีที่เป็นเมทัลลิกกับ สีธรรมดานะครับผมก็สีธรรมดาเนี่ยจะแห้งภายใน สิบ นาทีเท่านั้นเองนะฮะอย่างสีแดงอันนี้เป็นสีธรรมดานะครับผมก็สามารถเขย่าเขย่าแล้วก็ระบายนะฮะนี่ ระบายแบบนี้นะไปทางเดียวกันนะครับ ก็ใช้เวลาแห้งเนี่ยประมาณแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ ส่วนสี metallic นะฮะจะใช้เวลาแห้งยาวกว่านะฮะนานกว่านะคือ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผม แต่ถ้าท่านใดมีไดร์เป่าผมนะครับ ก็เอาไดร์เป่าผมเนี่ยมาเป่าเป่าเป่าตรงบริเวณที่ทาสีไว้นะครับผมแต่ว่าอย่าใช้ความร้อนหรือว่าอย่าจ่อ ใกล้เกินไปนะครับ มันก็จะทำให้สีเนี่ยแห้งไวขึ้นนะประมาณแค่ ห้า นาทีก็จะแห้งแล้วนะครับผมแต่ก็อย่า จ่อ ใกล้เกินแค่นั้นเองนะอย่าเอาไดร์ไปจ่อใกล้ชิ้นงานมากเกินไปเท่านั้นเองนะครับพอสีแห้งแล้วอ่ะเราก็สามารถที่จะ ทาทับอีก สองสาม ครั้งนะเพื่อความเรียบเนียนของตัวชิ้นงานนั่นเองนะครับ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเออพี่ครับพี่ครับแล้ว เวลาระบายสีเนี่ยแล้วมันเกินนะครับผม มันระบายแล้วมันเลอะไปจนจุดอื่นอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำยังไงได้บ้างครับก็ขั้นตอนแรกง่ายๆเลยนะฮะก็คือใช้ไม้จิ้มฟันนะครับผมค่อยๆขูดสีส่วนเกินนะฮะออกนะครับผมขูดเบาๆนะฮะค่อยๆขูดออกก็ใช้ได้นะครับผมหรือถ้าใครมีเป็นตัวทินเนอร์สูตรน้ำนะครับก็สามารถจุ่ม cotton bud นะเล็กน้อยนะแล้วก็เอา cotton bud เนี่ยลบสีตรงนั้นออกนะครับถ้ามันสีตรงนั้นที่เราเลอะเนี่ยเป็นบริเวณจุดใหญ่ๆก็ใช้ ตัวทินเนอร์นะฮะลบออกก็ได้นะครับหรือใช้แอลกอฮอล์ลบก็ได้นะครับผม ในส่วนของทินเนอร์นะฮะก็ทางร้าน Toy Next Door Shop นะฮะผมก็มีการแนะนำมานะครับผมจะใช้เป็น Mister Paint Remover เนี่ยก็ใช้งานในการสามารถลบสีส่วนเกินออกไปได้นะครับ โอเคครับมาเจาะลึกสีที่ผมใช้กันนะครับสำหรับเจ้า วิ่งโจโฉตัวนี้นะครับผมก็ทำสีออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใหญ่จะใช้เป็นสี Acrylic Marker ตัวสูตรธรรมดานะครับที่ไม่ใช่เป็น metallic นะครับยกเว้นสีทองนะครับที่จะใช้เป็นสูตร metallic นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูภาพนิดนึงนะฮะทางด้านซ้ายมือนะฮะถ้าเราไม่ทำสีนะครับผมเดี๋ยวผมขยับนี้นะอ่ะภาพขึ้นมาเลยนะครับผม ถ้าเราไม่ทำสีเจ้า เอส ดี World ตัวนี้นะฮะติดแค่สติกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะดูที่ทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วลองเทียบดูนะฮะกับการที่เราทำสีนะฮะ การที่เราทำสีเนี่ยคือจะแทบจะได้สีตรงกับหน้าปกเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะใช้ความพยายามในการระบายนิดนึงนะครับผมแต่ก็คุ้มค่าในการที่จะทำมันออกมานะฮะถามว่ามันข้อดียังไงในการใช้ปากกาตัวนี้ใช่ไหมฮะก็คือไม่ต้องล้าง airbrush ไม่ต้องบังพ่นไม่ต้องอะไรนะครับแค่ระบายระบายบนตัวแค่นั้นเลยนะครับจบเลยนะก็ได้สีสันออกมาสวยงามในระดับที่รับได้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยผมใช้สีอะไรไปบ้างนะครับผมงั้นขอเริ่มจากสีทองก่อนเลยนะครับสีทองส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะผมใช้เป็นตัวนี้นะครับผมเป็นสีทอง Metallic Marker นะครับเป็นเบอร์เบอร์นี้นะฮะ เอ็ม วาย สองห้า นะครับผมมาจากกล่องสีดำอันนี้นะครับเป็นสี Metallic Marker นะครับผมตัวสีทองเนี่ยจะเป็นออกแนว ทองตุ่นๆนิดนึงนะครับจะไม่ได้ทองสว่างขนาดนั้นนะฮะซึ่งผมมองว่าพอระบายเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมี เอ่อเป็นขอบเป็นร่องเนี่ยชัดเจนดีนะครับผมก็สีทองเนี่ยระบายได้แป๊บเดียวสีเต็มเลยนะครับสีเต็มแบบเออไม่ต้องทาทับหลายรอบด้วยนะฮะคือพวกชิ้นสีทองพวกนี้นะฮะตามตัวตามหัวนะครับผมขอบต่างๆแขนอะไรพวกเนี้ยคือผมใช้สีทองเบอร์นี้เลยนะฮะก็คือ เอ็ม วาย สองห้า นะครับ ในส่วนต่อมานะครับผมสีแดงนะฮะผมก็จะใช้เป็น Acrylic Marker สูตรธรรมดานะครับผมเบอร์หกหกสี่นะฮะนี่โฟกัส เบอร์นี่นะฮะหกหกสี่นะครับผมทำการระบายนะฮะพวกตรงชุดเอ่อเกาะหัวไหล่นะฮะประมาณนี้แล้วก็ตามพวกชุดเกาะกระโปรงนะครับผมก็ใช้สีแดงนี้ในการระบายเหมือนกันนะครับตรงพวกนี้นะฮะรวมถึงปีกด้วยนะครับ สีต่อมานะครับจะเป็นสีโทนออกม่วงอ่อนๆนะครับผมโทนม่วงพาสเทลนะฮะซึ่งอันนี้ผมใช้เป็นเบอร์หกสองเก้านะครับมาจากในกล่อง Acrylic Marker สีปกตินะครับผมจะระบายตรงชิ้นส่วนที่เป็นขอบเกาะหัวไหล่ตรงนี้นะฮะเนี่ยบริเวณนี้นะครับซึ่งสีออกมาเนี่ยให้ใกล้เคียงกับตัวสติกเกอร์เลยนะครับผมสังเกตได้เลยนะอันนี้ผมแปะสติกเกอร์นะครับตรงบริเวณนี้นะครับเนี่ยสีมันจะใกล้เคียงกันเลยนะครับผมถือว่าเฉดสีที่ให้มาเนี่ยโอ้โหครอบคลุมอยู่นะครับ สีต่อมานะครับก็คือสีน้ำเงินนะครับผมซึ่งสีน้ำเงินที่ผมใช้นะครับจะเป็นเบอร์หกสี่สองนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะมาระบายพวกตรงชุดปีกนะครับผมรวมถึงตรงเกาะหัวไหล่ด้วยนะฮะนี่ก็ได้สีน้ำเงินประมาณโทนนี้น่าจะออกสีน้ำเงินโทนเข้มๆหน่อยนะครับ part ต่อมานะครับผมใช้เป็นสีเงินนะฮะสีนี้มาจากกล่อง Metallic Marker นะครับผมกล่องสีดำนะฮะจะเป็นสีเงินนะครับผมเบอร์ เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะศูนย์สี่นะครับผมตัวนี้นะฮะถามว่ามาแต้มตรงไหนแต้มแค่ตรงบริเวณหน้าอกตรงนี้เท่านั้นเองนะครับก็สีที่ใช้เนี่ยมีประมาณแค่นี้เองนะฮะก็จะทำให้หุ่นของเราเนี่ย ดูมี detail แล้วก็สีสันสวยงามมากขึ้นแล้วนะครับก็แนะนำนะฮะถ้าจุดไหนที่มันมีสติกเกอร์มาให้อยู่แล้วนะครับที่มันไม่น่าเกลียดเกินไปนะอย่างเช่นตรงบริเวณนี้นะผมใช้สติกเกอร์นะฮะผมก็เนี่ยตรงหัวไหล่ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นสติกเกอร์แล้วมันไม่ได้ดูน่าเกลียดนะฮะก็แปะสติกเกอร์แทนได้นะครับผมเพื่อความรวดเร็วในการทำชิ้นงานด้วยนะครับ โอเคครับมาดูกันในส่วนของเจ้า คิวเบเร่ตัวนี้นะครับผมเป็นคิวโอพัตตาคิวเบเร่ร่างมืดเนาะก็ผมใช้สี Metallic Marker นะครับผมในการลงสีนะฮะเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะฮะผมว่าตัวชิ้นงานที่เราทำสีแล้วนะครับเทียบกับงานที่ไม่ได้ทำสีนะฮะติดสติกเกอร์อย่างเดียวนะครับดูความแตกต่างกันนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ารายละเอียดอะไรพวกนี้แตกต่างกันเลยนะครับตรงเนี้ยที่ผมทำสีพยายามทำให้มันเหมือนหน้าปกที่สุดเนาะหน้ากล่องที่สุดเนาะส่วนที่เป็นสีแบบ original นะฮะที่ติดสติกเกอร์มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมก็เนี่ยมันจะทำให้ตัวหุ่นเราสวยมากขึ้นเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมี airbrush ก็ได้นะครับมาดูในส่วนของเจ้าคิวเบเร่นะครับตัวนี้เนี่ยใช้สีไม่เยอะนะฮะเพราะว่าตัว โมเดลเองนะฮะผม character ของตัวนี้เองนะฮะมีแค่ไม่กี่สีเองนะครับมีก็คือสีม่วงแล้วก็สีทองนะครับเป็นส่วนใหญ่นะฮะก็ สีทองที่ผมใช้นะครับก็เป็นทองเบอร์เดิมเลยนะฮะจากกล่อง Metallic Marker กล่องสีดำนะครับผมก็เป็นเบอร์ เอ็ม วาย สองห้า นะฮะตัวนี้นะครับนี่ ก็จะระบายทุกชิ้นที่เป็นสีทองเลยนะครับผมรอบตัวเลยนะเนี่ยสีทองเนี่ยระบายหมดเลยนะครับไม่งั้นก็จะได้เป็นทองเทียนพลาสติกนะฮะอันนี้นี่ ถ้าเป็นทองเทียนพลาสติกจะเป็นแบบนี้นะฮะคือตรงที่ยังไม่ทำสีนะผมเว้นให้ดูนะแต่ถ้าทำทองแล้วเนี่ยก็คือออกเป็นทองแบบนี้เลยนะครับผมนี่ นะฮะส่วนอีกสีหนึ่งที่ผมใช้นะครับผมก็คือ สีม่วง metallic นะครับสีม่วง metallic ตัวนี้นะฮะจะอยู่ในกล่อง Metallic Marker เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นเบอร์ เอ็ม วี ศูนย์เก้า นะครับผมซึ่งสีม่วง metallic ที่ได้นะสวยมากเลยนะไอ้พวกสีม่วงพวกนี้นะคือผมใช้สีม่วง metallic นะครับผมในการระบายหมดเลยนะครับก็ให้แสงเงาที่สะท้อนได้ดีเลยนะครับผมแล้วก็สีม่วงเนี่ยเป็นโทนที่แบบเออสวยเลยนะเนี่ยผมทาหมดเลยนะฮะตรงช่วงนี้นะฮะ ถือว่าเป็นสีที่ใช้ได้เลยนะครับผม โอเคครับทีนี้เรามาดูข้อดีกันนะครับผมสำหรับเจ้าสี Acrylic จากค่าย DOLOHA ตัวนี้นะครับก็บอกได้เลยว่ามีหลายเฉดสีให้เลือกใช้เลยนะครับผมว่าแทบจะครอบคลุมทุกเฉดสีในการที่เราจะเอามาตกแต่งกันพาของเรานะครับผมก็จะมีกล่อง box set ที่เป็น acrylic marker นะฮะสี่สิบแปดสีเป็นสีแบบสูตรธรรมดานะครับแล้วก็มีกล่อง box set ยี่สิบสี่สีนะครับผมเป็นสี metallic นั่นเองนะครับซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมีหลายเฉดสีให้เลือกเลือกใช่ไหมฮะอีกอย่างก็คือตัวปากกาเนี่ยใช้งานง่ายนะเขย่าเขย่าเปิดฝามาระบายได้เลยนะครับผมแต่สำหรับสีที่มันเป็นสีโทนอ่อนนะครับอย่างเช่นสีขาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะต้องทาหลายรอบหน่อยนะครับผมยิ่งทาสีขาวบนชิ้นงานที่เป็นสีเข้มๆนะอย่างเช่นผมทาบริเวณตรงเท้านะฮะที่เป็น ตัวพื้นผิวเป็นสีแดงนะฮะแต่ผมจะทาสีขาวนะครับคืออาจจะต้องทาหลายรอบซ้ำๆหน่อยนะครับผมถึงจะได้สีที่ชัดและก็เรียบเนียนมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นพวกสีทองสี ม่วงสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย แทบจะทารอบเดียวแล้วมันก็เต็มเลยนะครับผมในส่วนของข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือพอมันเป็นจุดบริเวณเล็กๆนะครับอย่างเช่น ตรงบริเวณตรงเนี้ยนะฮะเนี่ย ตรงปอกแขนตรงเนี้ยนะครับคือบางทีอ่ะตัวพู่กันนะครับผมมันปลายแหลมแล้วก็จริงนะแต่ว่าจุดที่เราจะทาเนี่ยมันมันเล็กเกินไปนะครับผมซึ่งวิธีแก้ไขปัญหานี้นะฮะคือผมจะทาสีทองเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ทาสีม่วงแต้มเป็นจุดๆไปนะครับส่วนสีม่วงที่มันเกินมาทับสีทองเนี่ยผมก็เอาสีทองเนี่ยเก็บงานอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็ช่วยได้นะครับผม ในส่วนของสรุปนะฮะผมสี Acrylic Marker จากค่าย DOLOHA ตัวนี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าอยากจะจบๆเลยนะก็ซื้อเป็นตัว marker ตัวนี้นะฮะสี่สิบแปดแท่งนะครับผมนี่ตัวชิ้นนี้นะฮะกล่องนี้นะฮะเป็นสีสูตรธรรมดานะสี่สิบแปดแท่งนะครับ แล้วก็ชุดอ่า metallic นะฮะอีกยี่สิบสี่แท่งนะครับผมก็ซื้อสองบล็อกนี้คือได้ครบทุกสีเลยนะครับ ราคาต่อบล็อกชุดใหญ่ชุดนี้ราคาก็อยู่แค่ประมาณหนึ่งใบเทาประมาณนี้เองนะครับผมตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกแท่งละประมาณยี่สิบกว่าบาทเองนะครับซึ่งผมว่าคุ้มค่านะฮะคือสีแต่ละสีเนี่ยใช้งานได้นานอยู่นะครับผมแล้วก็ ตัวเฉดสีก็มีให้เลือกได้เยอะเลยนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อไปได้ที่เพจ Toy Next Door Shop ได้เลยนะครับหรือว่าคลิกที่ลิงก์ Shopee นะฮะผมหรือว่า Lazada นะฮะใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Toy Next Door Shop ด้วยนะครับที่ส่งสี DOLOHA มาให้ทางช่องเราได้รีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับสีตัวดีตัวดังเลยนะครับตัวนี้นะยอดฮิตเลยนะฮะก็ถ้าท่านใดดูแล้วนะฮะอยากจะระบายสีกันดั้มของคุณนะแต่งเติมสีให้มันสวยงามมากขึ้นเนี่ยก็ลองติดต่อสอบถามที่ Toy Next Door Shop หรือว่าช้อปปิ้งได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมมองว่าสีเนี้ยเป็นสีที่คุณภาพดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับใครที่ ดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรีวิวหุ่นตัวต่อๆไปที่ผมจะเอามารีวิวให้รับชมกันนะครับผม วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะครับแล้วพบกันในรีวิวตัวต่อไปสวัสดีครับ